ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน ไส้กรองนะครับ ไส้กรอง Yamaha Aerox ตัวนี้ ตัวนี้ ของแท้ครับ นี่เช็ค number ได้ เช็ค number แล้ว แท้แน่นอนครับ สั่ง Lazada ซื้อเบิกศูนย์ก็สองร้อยห้าสิบสั่ง Lazada ร้อยกว่าบาทครับ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทถูกกว่ากันเยอะ ครับเนี่ยของแท้ครับเช็ค number เหมือน มาเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน ก็ผมก็เปลี่ยน ตัวน็อตหมดแล้วครับ มันจะไม่เป็นสี่แฉกแล้วเพื่อความสะดวกสบายครับ ผมจะใช้น็อตแต่งแล้วผมจะใช้เบอร์แปดยิงเอาเลย เรามาดูครับ เปลี่ยนง่ายครับ โอเคออกแล้วนี่น็อตแบบนี้จะง่าย แข็งเหมือนกัน นี่ครับ ดูครับโอ้โห มีคราบน้ำมันเยิ้มหน่อยนะธรรมดาปกติ นี่ เดี๋ยวมาเทียบกันอุ้ยเด่นไปไหน เปรียบเทียบกันเลยของแท้ นี่ครับ เหมือนกันเป๊ะ พลาสติกนี่ขนส่งมันจะอาจจะบูบีไปหน่อยไม่เป็นไร ครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดด้วยตัวนี้ ลมแรงมาก ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย โอ้ยร่วง นี่ตรงนี้มันไม่เข้าอ่ะ เข้าแล้ว มันเป็นเกลียวปล่อยครับมันตัวนี้ยิงแรงไม่ได้ หลุด ก็เอาแค่พอประมาณ โอเคครับเรียบร้อยเปลี่ยนเองก็ได้ครับง่ายๆ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เก็บ ใส่ถุงก็เปลี่ยนสองหมื่นโลก็เปลี่ยนได้แล้วครับทำความสะอาดเป่า ลมได้เนี่ยใช้ตัวนี้เป่าลมได้ทุกๆห้าพันโลก็ได้ครับเป่าทำความสะอาด พอมันแย่หน่อยก็เราก็เปลี่ยนครับจบ โอเคครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ แมกกายเวอร์ เซ็ตอัพ ครับผม